สวัสดีครับ ผมตุ้มบ้านพระเครื่องนะครับ พระเครื่องเก่าเก็บ พระเครื่องเก็บสะสมบูชานำมาให้ท่านเช่าบูชา ให้ท่านเลือกหาเลือกชม ท่านใดสนใจในวัตถุมงคล พระเครื่อง องค์ใดองค์หนึ่งของผมนะครับ ทักมาได้ที่นี้ครับ ID ผมครับ ADUL 8989 โทร 098 270 9093 หรือจะสแกนนี่เลยครับที่หน้าจอครับ QR Code ของผมนะครับ สแกนเข้ามาทักทายพูดคุย ติชมแนะนำกันได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 78 ครับ โอ้โห เลขสวยซะด้วยครับ 78 แล้วนะครับ รายการละ 200 บาทส่งให้ฟรีเหมือนเดิม มี 28 รายการ 200 บาทเท่าเดิมนะครับ ส่งให้ฟรีด้วยครับ ก่อนจะไปเริ่มรายการแรกวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นสัญญาณเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ <coughs> ไปรายการแรกเลยครับวันนี้นี่เป็นเนื้อชินของพิษณุโลกเลยครับ <coughs> นี่ครับ ชินราชใบเสมา อันนี้ฐานสูงป่ะครับ พิมพ์ฐานสูง น่าจะพิมพ์ฐานสูงเนาะถ้าฐานนี่เขาจะแค่นี้นะนี่ตามความของผมนะครับ ครับ ผิดพลาดขออภัยครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับชินราชใบเสมาครับ ครับ ครับ รายการต่อไปอยู่ในกรอบตะเลดครับ เป็นพระปิดตาครับ นี่ครับปั๊บนี่ครับ ชัดเจนครับ ดูเนื้อหามวลสารครับ ด้านหลังครับด้านหลังไม่มีอะไร ไม่ทราบว่าเป็นพระปิดตาหลวงพ่ออะไรวัดอะไรนะครับ ท่านใดรู้จักมีมุมมีทางมาจัดไปเลยครับนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญครับ วัดป่าข่อยสวรรคโลกปี 2540 ครับ นี่ครับ พระครูจันทโรภาสครับ หลวงพ่อจันทร์หรือเปล่าเอ่ยนี่ครับ ด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับครับ ครับ รายการต่อไปหลวงปู่ทวดครับ ปู่ทวดวัดอะไรเอ่ย ครับดู องค์หลวงพ่อ สวยงามด้านหลังนี่ครับมี แร่ ฝังแร่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นะครับ ครับ ต่อไปมาแล้วครับ อันนี้เป็น โอ้โหอันนี้เนื้อหาเก่าเลยครับ อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ยเป็นรูปพระพุทธครับ เป็นเนื้อผง ด้านหลังไม่มีอะไรบอกเลยครับนี่ ครับ นี่ครับ ท่านใดรู้จักจัดไปเลยครับ200เท่านั้นครับ ได้ของดีไปก็ถือว่าโชคใครโชคมันนะครับ ครับมีชื่ออยู่ครับพระครู อะไรสักอย่างอ่านไปเดี๋ยวพลาดครับเอาเป็นว่า ให้ภาพบรรยายนะครับดูความเก่าครับ ความเก่าของเนื้อหา ต่อไปพระปิดตาอะไรเอ่ยองค์ค่อนข้าง ใหญ่แต่เนื้อหา มันครับ เนื้อหาค่อนข้างมันเลยครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ครับ ครับ รายการต่อไปเหรียญ หลวงพ่อพรหม วัดช่องแคหรือเปล่าเอ่ยดูด้านหลังไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับ ฉลองโบสถ์ วัดกก เก้าตาคีนครสวรรค์ใช่น่าจะหลวง พ่อพรหมวัดช่องแค ครับ ครับ ต่อไปเหรียญ ปริสุทธโธเป็น ท่านใดไปไม่ได้นอกจากพระเดชพระคุณท่าน หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นเดิมๆเลยครับสายพระคูณทักมาได้ครับ ต่อไปอยู่ในกรอบ อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ยนี่ครับมีเหมือนเป็นเส้นเกศา เส้นผมอยู่ใน นี่ครับอยู่ในองค์พระด้วยครับ เนี่ยนี่ครับชมกัน ไปพร้อม ชุดนี้ได้มาจาก คุณลุงข้างบ้าน ช่วยคุณลุงมาก็ หลายตังค์อยู่นะครับ หลายตังค์ครับ พระค่อนข้างเยอะครับถุงใหญ่ๆเลยครับ ครับ ผมก็หยิบมาวันละ28องค์ ชมไปพร้อมๆกันบางองค์ก็รู้จักบางองค์ก็ไม่รู้จักอย่างที่บอกครับ คือผมไม่ใช่ เซียนครับ แต่ทำจริงส่งจริงขายจริงครับยืนยันครับ มาแล้วครับสมเด็จครับ ครับ สมเด็จครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับสวยไหมครับนี่ครับ ชมหลายๆมุมหลายๆด้าน หรือว่ายังภาพอาจจะยังไม่ ชัดแสงไม่พอ ทักไลน์มาเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายส่งให้หลายๆมุมเพื่อให้ท่านพินิจพิจารณากันอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก่อนเช่าหาบูชากันนะครับ ครับนี่ชุดใหม่ครับนี้ได้มา1ถุงเลยครับถุงใหญ่หลายองค์ก็ หลายสตางค์อยู่นะครับ ครับ คุณที่แบ่งปันมาให้ผมทำมาหากินนะครับขอบคุณครับ หลวงปู่มีครับเหรียญหลวงปู่มี ครับปากช่อง โคราช นี่ครับหลวงปู่มีครับ ปี 32ครับ พระบางองค์ก็ตามสภาพนะครับบางองค์ก็สวยกริบ บางองค์ก็ใช้มาครับ นี่ครับ พระผงพระอุปชา โอ้ อุปชาอะไรเอ่ย น่าจะรุ่งนะครับน่าจะรุ่งด้านหลังวัดเกาะบางคนทีสมุทรสงครามครับ นี่ครับ เป็นเนื้อผงครับ ครับ ต่อไปเหรียญหลวงปู่สวงครับ เหรียญหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน แล้วก็มีตัว คำว่ารุ่นหนึ่งแล้วก็ยันครับ หลวงปู่สวงครับ ต่อไปโอ้โหอันนี้สวยปิ๊บสวยกริบพระอะไรเอ่ยหลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงพ่อเงินครับโอ้โหอันนี้ดูสะท้อนแสงปิ๊บเลยครับแต่เหรียญจริงเดิมเลยครับเหรียญนี้ นี่ครับสายหลวงพ่อเงินครับ นครปฐมแน่นอนอย่างนี้ ใช่ไหมเอ่ย น่านครปฐมครับ ครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อ โอ้โหหลวงพ่ออะไรเพราะว่าพอเหรียญมีความสวยงามเหลืองอร่ามก็จะสะท้อนแสง ทำให้ ท่านอยากชมองค์จริงทักมาเลยครับ ถ้าถ่ายชัดๆหลวงพ่อบุญรอดครับ ใครเก็บแบบนี้อยู่ทักมาเลยครับ รายการต่อไป เป็น เนื้อผงเป็นพระพุทธครับหลวงพ่อ ดูให้ภาพบรรยายดีกว่าเดี๋ยวผมอ่านเดี๋ยวผิดพลาดนะ น่าจะศักดิ์สิทธิ์ครับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ด้านข้างด้านหลังเป็นยัน วัดบ้านตะโก โอ้โหพระมีรอยลาน หน่อยครับ นะครับเอาเป็นว่าท่าน สายใครทักมาเลยครับ ต่อไปเป็นเหรียญครับ อันนี้ก็สภาพสวยครับ นี่ครับ โพสามต้นนี่ต้อง โพสามต้นนี่สุพรรณแน่ครับ ครับ เฮ้ยไม่ใช่ครับขออภัยครับโอ้โห บางปะหัน แต่นี่ยังเป็นประอยู่นะครับต้องปะนะครับ บางปะหัน อยุธยา ปี27ครับโอ้โหนี่ก็ค่อนข้างเก่าแต่เหรียญยังสวยอยู่เลยครับ วัดบ้านขยายครับ ครับบางปะหัน บางปะหันนี่เป็นบ้านเกิดของ พ่อผมครับพ่อผมเกิดที่บางปะหัน ครับ ต่อไปเหรียญเสด็จพ่อร.5ครับ อันนี้ก็ยังคงความสวยอยู่นะครับด้านหลังเป็นอะไรเอ่ย ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ปราบห่อ ปราบห่อ ครับ ครับ รายการต่อไป เหรียญครับ ครูบาบุญชุ่ม ครูบาบุญชุ่มอันนี้เหรียญมีร่องรอยหน่อยนะครับ ร่องรอยหน่อยนะครับ นะครับ <coughs> ครูบาบุญชุ่มครับ ครับ นี่มีเหรียญมีร่องรอย หน่อยครับ ต่อไป ทรงนี้ก็ต้องวัดบ้านแหลม วัดบ้านแหลมแม่กลองสมุทรสงครามแน่นอนครับ ครับ ครับ ก็วัดบ้านแหลมครับ รูปทรงคล้ายๆ พระ25ศตวรรษครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อทา หลวงพ่อทาครับเหรียญเสมาหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตก นครปฐม ปี41ครับ นี่ครับ หลวงพ่อทา นครปฐมปี41ต่อไปเป็นสมเด็จครับ สมเด็จครับ นี่ครับ สมเด็จครับ ต่อไปเป็นพระเนื้อผงอยู่ในเลี่ยมพลาสติกครับ หลวงพ่อพรหมครับ พระพรหมวัดช่องแคนะครับ ครับ พร้อมใช้ได้เลย พร้อมเช่า ไปพร้อมห้อยบูชาได้เลยครับ ไม่ต้องไปเสียค่าเลี่ยมนะครับ ต่อไปเหรียญหลวงปู่เทียน อายุ 92 ภาพเหรียญสวยครับ ด้านหลังครับ พระครูสาธรพัฒนกิจ ปี 16 ครับ เหรียญนี้เหรียญปีลึกครับ ปี 16 ครับ ต่อไปเป็นอยู่ในกรอบสเตนเลสครับ นี่ครับ พระ นี่ครับ พระกำแพงเม็ดขนุนครับ นี่ครับ รายการต่อไปเป็นพระแบบนี้ครับ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ผมก็คัดจากในถุงออกมา ทีละ 28 องค์ 28 องค์ ไม่ได้คัดหรอกครับ หยิบมาเลยครับ นี่ครับ หยิบมา เอาแบบให้หลากหลายหน่อยเท่านั้นเองครับ ไม่ได้ คัดเลือกก่อนเลยครับ นี่ครับ สายใดท่านใด ชอบแบบนี้ทักมาครับ อยากชม องค์ชัดๆ ทักมาครับ ผมจะ ถ่ายส่งไปให้ครับ ต่อไปนางกวักครับ เนื้อผงอยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้เลยครับ ค่าเลี่ยมก็คุ้มค่านะครับ นางกวักครับ ท่านพ่อค้าแม่ขายอยาก ได้ไป เสริม ทำมาค้าขายกิจการรุ่งเรือง ตามความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อ เชิญครับ 200 เท่านั้น อันนี้มีแบบนี้ครับ นี่ครับ เนื้อโลหะเก่า ขยายเนื้อโลหะให้ชมกันครับ เขาเรียกอะไรเอ่ยอันนี้ผมไม่เรียกดีกว่า ให้ภาพบรรยายดีกว่านะครับ เดี๋ยวผิดพลาดครับ นะครับ แบบนี้ครับ เนื้อโลหะเก่านะครับ ท่านที่ชอบสายนี้ทักมาเลยนะครับ ครับ ท่านที่ชื่นชอบสายนี้ทักมาเลยครับ ต่อไปเป็นตะกรุดครับ ตะกรุด น่าจะเป็นอาจารย์ออสวัดสายไหมครับ นะครับ โอ้ นะครับ ทรงนี้มีอาจารย์ออส แล้วก็ก่อนอาจารย์ออส ผมจำอาจารย์ไม่ได้แล้วครับ อาจารย์ออสเขาจะมีชื่อหรือเปล่าเอ่ยนี่ครับ เอาเป็นว่าแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ครับอยากชม องค์ชัดๆทักมาครับผมจะส่งไว้ท่านพิจารณา ก่อนเจ้าหาบูชากันนะครับครบทั้ง28องค์28รายการสำหรับ EP ที่78เลขสวยๆวันนี้ ชื่นชอบ องค์ใดองค์หนึ่งนะครับทักมาเลยนะครับ ADUL 8989 โทร 0982709093 หรือจะสแกนนี่มาเลยครับ QR Code ID Line ผมที่หน้าจอทักเข้ามาเลยครับอยากชมองค์ ใดองค์หนึ่ง หลายๆมุมหลายๆด้านภาพชัดๆดูในคลิป แสงอาจจะไม่พอภาพเบลออะไรอย่างเงี้ยครับ ทักมาครับผมจะถ่ายส่งให้ท่านพิจารณากันให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนเช่าหาบูชากันครับ วันนี้ ก่อนล่ำลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเป็นสัญญาณ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมหน่อยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับ วันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้ ช่วงนี้ฝนฟ้ายังตกอยู่รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศก็เริ่มหนาว ครับรักษาสุขภาพกันนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีแข็งแรงร่ำรวยปลอดภัยเฮงๆปังๆกันทุกๆท่าน สวัสดีครับผม <coughs>